ลำบากอยู่เหมือนกันนะ
อืม
เอ่อคือถ้าถ้าปล่อยให้ชาวบ้านเขาตัดสินใจชะตากรรมเขาเองนะ เขาคงอยู่กันได้แหละ
อืม
<laughs> ถ้าการเมืองทุกระดับเลยนะไม่ว่าจะบางทีก็อบตบางทีก็รู้เท่าไม่ถึงการ หรือสสหรืออะไรก็แต่จนถึงระดับนโยบายรัฐบาลเนี่ย นะไม่ไม่เข้าไปแทรกแซงก้าวก่ายหรืออะไรต่างๆเขาแล้วก็ฟังเสียงเขาว่าจริงๆแล้วเขาต้องการอะไรไม่ต้องการอะไร นะไปฟังเสียงเขาก่อนไม่ว่า เออฉันอยากจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็ปูพรมไปทั่วประเทศอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกโครงการเดียวกันแล้วปูซึ่งมันมันต้องขึ้นอยู่กับภูมิประเทศขึ้นอยู่กับ ภูมินิเวศ ขึ้นอยู่กับภูมิปัญญาท้องถิ่นขึ้นอยู่กับอาชีพท้องถิ่นวิถีชีวิตท้องถิ่นด้วยมันไม่เหมือนกัน
อืม
ใช่ไหมฮะ ทีนี้คนหนอนจะอยู่ได้ยังไงกับน้ำเนี่ยคนข้างนอกนอกเนี่ยผมว่าคนภาคชนบทของเราเนี่ยผมว่าเขาอยู่ได้สบายสบาย อยู่ได้สบายเลยแล้วก็เอื้ออาทรกันมากเลย นะครับ มีแต่คนในเมืองอ่ะที่ต้องปรับตัวอย่างแรง คนในเมืองเนี่ยต้องคิดใหม่ทำใหม่เลยว่าคุณต้องปรับตัวว่าคุณจะทำบ้านทำกิจการร้านค้าหรือธุรกิจอะไรของคุณเนี่ย ให้อยู่กับน้ำได้อยู่กับน้ำนะครับตอนนี้ผมเริ่มเห็นกิจการใหญ่โตๆหลายแห่งที่เริ่มมาลงทุนที่นครสวรรค์ คุณถมที่ของคุณขึ้นไป หนึ่งฟลอร์เลย คุณเอาข้างล่างเป็นที่จอดรถคือน้ำท่วมก็ไม่จอดรถเท่านั้นเองแต่คุณถมไปหนึ่งฟลอร์สองฟลอร์สูงมากๆเลย อันนี้มันก็จะเป็นการแย่งแย่งพื้นที่กักกักเก็บน้ำอีก
อ๋อ
คือถ้าต่างคนต่างทำแบบนี้เนี่ย ชะตากรรมมันจะตกอยู่กับคนที่ เบี้ยน้อยหอยน้อย คนที่เป็นบ้านชั้นเดียวคนที่ยากจนคนที่อยู่ในชุมชนแออัด ทั้งฝ่ายท้องถิ่นฝ่ายรัฐเนี่ยควรจะมีมาตรการที่จะ กำกับควบคุม ให้ขุดได้เท่าไหร่ให้สูงได้เท่าไหร่
อืม
แบบพรบขุดถุดถมถมนะ <laughs> มันจะมีอยู่นะเรื่องขุดเรื่องถมดินอะไรเงี้ยนะครับไม่งั้น
อ๋อ
บางอย่างที่คุณถมไปโดยเอกชนอะไรต่างๆมันก็ไปกีดขวางทางน้ำใช่ไหมฮะถ้าเกิดน้ำมาอีกอะไรอีกในคราวหน้าเนี่ยไอ้ตรงที่คุณถมซ้ายคุณถมขวาไอ้ตรงกลางเกิดไม่ได้ถมเนี่ยมันจะกลายเป็นทางน้ำไหล
อืม อืม
มันจะเกิดกระแสน้ำเชี่ยว
อืม
ถ้ามีบ้านชาวบ้านหลังเล็กหลังน้อยที่นั่นมันก็จะ วินาศสันตโล